โอเคต่อไปเราเห็นว่าอิสราเอลเป็น บทที่15และต่อไปพระเจ้าบอกกับเยเรมีย์เพื่อรู้เกี่ยวกับอิสราเอลก็คนต่างชาติจะดูหมิ่นอิสราเอล และเขาชี้แจงกษัตริย์องค์หนึ่งคือมนาเส บทที่14ข้อที่4บทที่15ข้อที่4
เราจะทำให้เขาเป็นความหวาดกลัวแก่ราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลก เนื่องจากการกระทำซึ่งมนัสเสโอรสเฮเซคียาห์กษัตริย์แห่งยูดาห์ทรงกระทำในเยรูซาเล็ม
ชาวอิสราเอลเพราะความผิดของมนาเสและเราเข้าใจมนาเสคือใครก็เราจะกลับไปเห็นว่าเขาเป็นคนชั่วร้ายที่สุด มนาเสก็มันไม่มีอะไรดี ฮิตเลอร์เหมือนเป็นธรรมิกชนเวลาเปรียบเทียบกับคนนั้น โอเคและในบทที่15ต่อไปก็เยเรมีย์ ในข้อที่10ต่อไปก็เยเรมีย์คร่ำครวญอีกเราเห็นว่าเขาบ่น ก็เขาไม่ทำอะไรผิดแต่จริงๆทั้งโลกทั้งสังคม ก็แช่งสาปผม เขาไม่ยอมผมในข้อที่10ข้อที่11เราเห็นว่า อะไร
แม่จ๋า วิบากแก่ฉันที่แม่คลอดฉันมา เป็นคนที่ทำให้เกิดการแก่งแย่ง และการชิงดีทั่วทั้งแผ่นดิน ฉันไม่ได้ให้ยืมหรือ ฉัน ก็ไม่ได้ยืมเขา แต่ทุกคน แช่งฉัน พระยาเวห์ตรัสว่าเราไม่ได้ปลดปล่อยเจ้าเพราะประสงค์ดีหรือ เราไม่ได้ให้ศัตรูมาอ้อนวอนต่อเจ้าในเวลาลำบากและในเวลาทุกข์ใจหรือ
โอเคก็เขาบ่นเหมือนเขาพูดกับแม่แม่ทำไมให้ฉันเกิดในโลกนี้ก็มันทุกคนแช่งสาปแต่ในข้อที่11ก็พระเจ้าสัญญาพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะรักษาเขาพระเจ้าจะให้เขาว่ารอดจากปัญหา แต่เยเรมีย์ก็เขาไม่พอในข้อที่15ถึงข้อที่18เราจะไม่อ่านทั้งหมดแต่เราเห็นว่าเขาบ่นอีก จริงๆในข้อที่15ถึงข้อที่18เขาต่อว่าพระเจ้าหลอกเขา ลองดูในข้อที่18
ทำไมความเจ็บของข้าพระองค์จึงไม่หยุดยั้ง บาดแผลของข้าพระองค์ก็รักษาไม่หาย มันไม่ยอมหาย พระองค์ทรงเป็นเหมือนลำธารที่พึ่งไม่ได้แก่ข้าพระองค์หรือ หรืออย่างน้ำที่เหือดแห้ง
ในข้อนั้นจริงๆเขาบอกว่าพระองค์ทรงเป็นเหมือนลำธารจริงๆเขาบอกว่าพระองค์ทรงเป็นคนหลอกเป็นสิ่งหลอกเหมือนลำธาร มันเป็นลำธารที่เราเห็นว่ามันสดชื่นมันลงมาแต่เวลาเป็นแห้งแล้งก็มันหายไป โอเคก็เขาถือว่าพระเจ้าให้เยเรมีย์อยู่สบายสบาย แต่พระเจ้าก็มันดับน้ำที่ลงมาก็ให้มามีอาหารน้ำไม่ให้ดูแล เขาต่อว่าพระองค์ และพระเจ้าไม่พอใจ และพระเจ้าตอบในข้อที่19ตอมช่วยอ่านต่อ
เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสว่า ถ้าเจ้ากลับมา เราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และเจ้าจะยืนอยู่ต่อหน้าเรา ถ้าเจ้าออกปากพูดแต่สิ่งประเสริฐและไม่พูดสิ่งเลวทราม เจ้าจะเป็นเหมือนปากของเรา เขาทั้งหลายจะหันกลับมาหาเจ้า แต่เจ้าอย่าหันไปหาเขา
ก็พระเจ้าต่อว่าเขาอีกพระเจ้าตักเตือนเขาโอเคถ้าคุณกลับใจผมจะให้คุณรับใช้เราได้ โอเคก็จะพูดสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ใช่สิ่งที่เปล่าประโยชน์จะเป็นตัวแทนของเรา โอเคแต่จริงๆ เขาต้องกลับใจด้วยเห็นไหมไม่แต่เยเรมีย์ ก็เวลาเราศึกษาเกี่ยวกับผู้รับใช้ของพระเจ้าเยเรมีย์เป็นการศึกษาที่ดีมาก เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เป็นคนที่แข็งแรงตลอดเขาบ่นเขาอยากรู้ว่าทำไมเหมือนเขามีภาระใจต่อชาวอิสราเอลมากกว่าพระเจ้า เฉพาะใน mission ก็ศึกษาเกี่ยวกับเยเรมีย์มันเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะหลายครั้งเราประกาศข่าวประเสริฐและเราถือว่าทำไมไม่มีใครกลับใจเลยทำไมและบางครั้งเราถือว่าเรารักคนไทยมากกว่าพระเจ้ารัก และเวลาเราเริ่มคิดแบบนั้นมันจะเข้ามาเรื่อยๆ เวลาเราเป็นแบบนั้นเราถือว่าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าแต่เราอธิษฐานเหมือนพระเจ้าไม่รู้เรื่อง และเหมือนเราต่อว่าพระเจ้าพระเจ้าหลอกเราจะเข้ารับใช้พระองค์เพื่อเรามาประเทศและมันเปล่าประโยชน์โอเคแต่เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้สัญญาชีวิตจะดีขึ้น แต่แค่สัญญาว่าถ้าเขากลับใจพระเจ้าจะยังใช้ชีวิตของเขาไป นะเราไม่เห็นใครก็กลับใจตามเยเรมีย์เราไม่เห็นเยเรมีย์ก็มีลูกศิษย์ แต่เห็นไหมชีวิตของเขามีประโยชน์เพราะอะไรเพราะเขาประกาศถ้อยคำของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะกี่คน ตามเขาไม่ใช่เพราะเขาให้ชนชาติรอดแต่แค่เพราะเขามีสิทธิ์จะประกาศถ้อยคำของพระเจ้า เพื่อแสดงเพื่อจะเปรียบเทียบการพิพากษาที่จะเข้ามาในบทที่16ข้อที่2พระเจ้าไม่อนุญาต เยเรมีย์จะแต่งงานพระเจ้าบอกกับเยเรมีย์ว่าอย่าไปงานศพของพี่น้องด้วย จริงๆพระเจ้าบอกกับเยเรมีย์ว่าอย่าไปบ้านต่อบ้านและฉลองและ ก็ฉลองอะไรจะ Happy Birthday เป็นอะไรก็ตามเพราะอะไรเพราะ เยเรมีดำรงชีวิตของเยเรมีก็เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการโศกเศร้าเป็นเกี่ยวกับการพิพากษาที่จะเข้ามา และแน่นอนเวลาชาวบาบิโลนมาก็ชาวอิสราเอลจะไม่ฉลองอะไรเขาจะไม่มีงานศพ จริงๆเราจะเห็นต่อก็เขาจะกินศพของคนที่ตายอันนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์อ้างถึงเวลาพระเยซูคริสต์ พูดถึงชาวอิสราเอลเวลาเขาหนีไปหวังว่าไม่ใช่เป็นเทศกาลก็เป็น วันสะบาโตก็เป็นแบบนั้นโอเคเพราะอะไรเพราะมีการพิพากษาใหญ่ จะลงมา โอเคเรายังอยู่ในบทที่11ถึงบทที่20โอเคเขาทำผิดพันธสัญญาโอเคพระเจ้าเรียกอิสราเอลกลับใจอีก โอเคแต่มีการพิพากษาจะเกิดขึ้นแน่ โอเคและเราสมควรจะคิด อยากให้เราคิดก่อน ถ้าการพิพากษาจะเข้ามาแน่ พระเจ้าอยากให้เขากลับใจทำไม รู้ ถ้าเขากลับใจพระเจ้าจะไม่ลงโทษ โอเคแต่พระเจ้าบอกกับนิเนเวว่าจะพิพากษาไหม
ใช่
แต่พระเจ้าพิพากษาไหม
ไม่
โอเคไม่ใช่ในยุคนั้น เลยถ้าชาวอิสราเอลกลับใจ พระเจ้ายังพิพากษาไหม จริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่มันสนุกจะคิดเพราะว่าเราไม่มีคำตอบตรงๆอันนี้เป็นเหมือนสมมติว่าเอวาก็ไม่ได้ลงในความผิด โอเคแต่เราไม่ทราบพระเจ้าจะไม่พิพากษาแต่แน่นอนถ้าชาวอิสราเอลกลับใจเพื่อพ้นจากพิพากษา
อืม
อันนั้นไม่ใช่เป็นกลับใจ จะยกตัวอย่างจอชเวลาเขาเป็นเด็ก บอกกับเขาว่าต้องกินผัก แต่จอชเขาไม่ชอบกินผัก บอกว่ากินผักทั้งหมดและเวลากินผักก็มันไม่ต้องกินต่อ เขาทำอย่างนี้ เห็นหน้าเด็กก็เขาโกหกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หน้าตาเขาต่อต้านเขากำลังคิดโอเคพ่อบังคับภายนอกแต่ในใจก็จะไม่ชอบและเขาทำอย่างนี้ จบ แล้วเขาไม่ เอาอีก และเขาบอกว่าในปัจจุบันเขายังอ้างถึงเหตุการณ์นั้นเขาบอกว่าพ่อไม่เข้าใจทำไมให้ผักอีก เพราะว่าลูกดูหน้าตาและบอกว่าจบบนชนะ ก็ยังต่อต้านในจิตวิญญาณก็เลยให้อีก ก็ผมถือว่ามันแล้วแต่เขากลับใจยังไง เหมือนเราเห็นบางคนเฉพาะการเมือง or คนเมืองคนการเมืองคนพลเมือง anyway เราเห็นว่าเขาจะขอโทษ แต่เขาขอโทษเพื่อพ้น
ใช่ใช่
เขาไม่ได้ขอโทษก็รับโทษ ผมจำได้เวลาเป็นวัยรุ่นมีคนหนึ่งเขาฆ่า 4-5 คน และ เวลาเขาไปศาล ก็ผู้ตัดสินถามว่าคุณทำอันนั้นไหมเขาบอกว่าทำ และเขาบอกว่าถ้ายอมเราจะประหารเขาบอกว่าผมทำและสมควรจะรับการประหาร และทนายของเขาพยายามต่อต้านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เขาให้เขาออกแต่เขาบอกว่าเขาจะเป็นทนายของตนเองเขาบอกว่าผมทำผิดผมสมควรจะได้รับผล ในกรณีนั้นก็เขารับผลแต่ผมถือว่าอันนั้นเป็นคนที่รับผิดชอบสำหรับสิ่งที่เขาทำ แต่คนที่ขอโทษแค่เพื่อพ้นจากผล อันนั้นมันไม่ใช่การขอโทษ ก็พระเจ้าจะพิพากษาหรือไม่เราไม่ค่อยทราบแต่แน่นอน ถึงอันนี้ก็ใจของอิสราเอลก็เหมือนหน้าตาของจอช ก็ถ้าเขากลับใจเขาจะบอกว่าเรากลับใจแล้วพอแล้ว เราทำลายรูปเคารพโอเคพอไหมพอไหม อันนั้นไม่ใช่กลับใจ ก็ภายนอกเขาสามารถทำลายรูปเคารพได้แต่ในใจเขายังไม่รักพระเจ้า โอเคก็เลย พระเจ้าจะไม่พิพากษาไหมเราไม่ทราบแต่แน่นอน โอเคก็แล้วแต่ชาวอิสราเอลก็กลับใจยังไง โอเคขอโทษที่มันเล็ก โอเคในบทที่18ข้อที่1ถึงข้อที่12โอเคก็พระเจ้าให้เยเรมีย์มีการเปรียบเทียบ โอเคเหมือนเป็นช่างดินเหนียว เวลาช่างกำลังทำภาชนะจากดินเหนียว โอเคก็เวลาเขากำลังทำ ถ้าทำอะไรผิดหรือถ้ามีอะไรที่ไม่สมบูรณ์ในดินเหนียวก็ช่างสามารถเปลี่ยนเป็นภาชนะแบบอื่นได้ ก็ครั้งแรกเขาจะทำเป็นจานแต่เห็นว่าเพราะมันไม่สมบูรณ์แบบก็เขาจะทำเป็นภาชนะที่เก็บน้ำก็ได้ โอเคก็อันนี้เป็นการเปรียบเทียบเกี่ยวกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นช่างที่ใช้ดินเหนียว ก็แล้วแต่อิสราเอลตอบยังไง ก็พระเจ้าจะทำยังไง หรือพระเจ้าจะใช้ชีวิต ของชาวอิสราเอลแล้วแต่เขาตอบยังไง ถ้าช่างเห็นว่าดินเหนียวนี้มันเปล่าประโยชน์เขาสามารถเก็บทิ้งได้ เพราะว่าเขาเป็นช่างเขาเป็นเจ้าของโอเคอันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่เราเห็นในโรม โอเคเพราะว่าในโรมเราเห็นในบทที่9 10 11โอเคเราเห็นว่าเราเป็นดินเหนียวและพระเจ้าเป็นช่างดินเหนียวเป็นช่างภาชนะและพระเจ้าสามารถสร้างเราเป็นภาชนะที่มีเกียรติหรือมันไม่เกียรติก็แล้วแต่ ก็อันนั้นเป็นการเปรียบเทียบมันเป็นเกี่ยวกับชนชาติอิสราเอลพระเจ้าสามารถใช้อิสราเอลก็ยังไงก็ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้าง พระเจ้าไม่ต้องใช้อิสราเอลก็จะเป็นผู้ที่รับศักดิ์ศรี พระเจ้าสามารถใช้มันเป็นภาชนะที่รับเกียรติ มันเป็นสุขา ได้ หรือสามารถให้มันเป็นที่รับเกียรติมันจะรับเครื่องหอมของที่ถวายต่อพระเจ้าก็มันแล้วแต่ มันเป็นภาชนะของพระเจ้าพระเจ้าจะใช้ยังไงที่พระเจ้าอยากใช้ ในบทที่19ก็เราเห็นการเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่ง โอเคแต่ในครั้งนี้เราเห็นว่าภาชนะมันไม่ใช่เป็นดินเหนียวแต่ตอนนี้เป็นมันแห้ง มันแข็ง ก็เลยมันเปลี่ยนมันไม่ได้ เมื่อดินเหนียวก็มันแห้ง เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นภาชนะแบบนี้ภาชนะแบบนั้น ก็เลยมันมีประโยชน์มันจะแค่แตกมันจะแค่ทำลาย นอกจากเมืองเยรูซาเล็ม มีหุบเขาที่หนึ่ง และมีรูปเคารพเยอะแยะมากมายที่โน่น และมีรูปเคารพของโมเลกอยู่ที่โน่นด้วย โมเลกสัญลักษณ์ของโมเลกคืออะไร อันนั้นเป็นอัสรอ แต่โมเลก ไม่อันนั้นเป็นบาอัล ใช่ถวายลูกเป็นเครื่องบูชาโอเคไม่ใช่ถวายลูกเหมือนโอเคลูกของเราจะเป็นของมาเลกไม่ใช่เขาจะฆ่าลูก โอเคเขาจะขายและเผาลูกเป็นเครื่องบูชาอันนั้นเป็นอยู่ในหุบเขาหนึ่งที่อยู่นอกจากเมืองเยรูซาเล็ม โอเคและพระเจ้าบอกกับเยเรมีย์ก็ภาชนะนั้นแค่มีประโยชน์จะไปทิ้งไปแตกในหุบเขานั้นที่มีรูปเคารพที่เป็นโมเลกก็เราจะให้มันเปล่าประโยชน์ก็อยู่ที่โน่น อันนั้นเป็นการเปรียบเทียบกับชาวอิสราเอล ก็เลยเวลาเราเห็นมีการพิพากษาบ้าง โอเคแสดงว่าพระเจ้ายังมีวางแผนจะใช้ แต่อาจจะมีวันหนึ่งที่เขาแค่มีประโยชน์แค่เพื่อทิ้งเพื่อแตก และอันนี้ซ่อมไม่ได้